กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแวว กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วเจ้า
กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วค่ะ
กรุ๊ปบอดพาเพลินมาแล้วจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลย อันนี้นะมันเห็นเป็นทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะ นี่ดูหอยเราค่ะเพื่อน หอยอยู่ไหน นี่ดูหอยเราค่ะ หอยอาจจะมือสั่นบ้างนะคะ ส่วนอันนี้เป็นถ้วยเปล่า จะเอามากินกับ ส้มตำ อย่างแรกขออนุญาตแกะส้มตำก่อนเลย อืมใบหัวพา ขออนุญาตเอาหูฟังออกนะ เกะกะ วันนี้จะมาคุยไม่นานนะคะ เพราะว่ามากินหอยให้เพื่อนๆดูเฉย หอยนา สั่งมาจาก Lazada บวกค่าส่งก็อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบบาท ถือว่าแพงนะ เพราะถ้าไปซื้อตามตลาดก็ ราคาไม่เกิน แปดสิบบาท เก้าสิบบาท หรือร้อยหนึ่งเนี่ย แต่หอยเชอรี่ทำไมมันแพงจัง จัง เอาทิ้งไว้ถุงใหญ่เลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆละ อันนี้จะเป็นลวกจิ้มนะคะ เราไม่ได้เอาถ้วยอีกใบหนึ่งมา ไม่เป็นไรหรอก ขออนุญาตกินหอยก่อนเลย อืม ลูกเล็กนะเพื่อนๆ ไม่ไม่ลูกใหญ่มาก อืม เดี๋ยว ตาบอดจิ้มหอยไม่ขึ้น แป๊บนึงนะ อืม อร่อยค่ะ ขออนุญาตใช้มือหยิบนะ ขนมจีนล้างมือมาแล้วแหละ อืม ฟินค่ะ หอยนามันจะกรุบกรุบ เวลาเราเคี้ยวมันจะกรุบกรุบอือหือสน มันเหมือนหอยเชอรี่นะ ตอนแรกกะจะทำจิ้มด้วยแต่ขี้เกียจ มาถึงขั้นนี้แล้วก็เลยทำแต่หอยนาเลยดีกว่า อืม วันนี้เลอะเทอะหน่อยนะคะเพื่อน กินหอย ดูดิเปลือกมันเหมือนจะใหญ่นะ แต่หัวไม่ใหญ่ หลังจากที่ไม่ได้เจอเพื่อนๆนานละคิดถึงนะคะ สวัสดีทุกคนเลยแล้วกันนะคะ <coughs> เพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์ มานะคะ สรุปแล้วได้รุ่น เอส อี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะว่าไอ้รุ่นที่เราอยากได้มันแพงมากเลยเพื่อนๆยังราคา สามสี่หมื่นอยู่ ซื้อที่ศูนย์ Apple สิบสอง Pro Max ที่เราอยากได้ อืม จิ้มยากเหมือนกันนะ เพราะว่า ไม่ไม่ไม่จิ้มฟันมันเล็กมาก แล้วก็หอยมันใหญ่ เปลือกหอยมันใหญ่ จะไม่ให้พลาดแม้แต่เม็ดเดียว อยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆ สมมติว่าเพื่อนๆไม่สะดวกไปซื้อเองตามตลาดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เป็นอีกทางเลือกนึงนะ ร้านค้าตามออนไลน์เนี่ย โดยเฉพาะพวกเราที่มองไม่เห็นกันอะ อืม อร่อย กินหอยนาในช่วงเย็นๆนะคะวันนี้ <coughs> อร่อย อร่อยดีค่ะ อืม กินส้มตำมันต้องหยิบกินค่ะ ถึงจะอร่อย วันนี้เราเอา ลูกจิ้มมาด้วยแต่ว่า คงไม่ได้กินออกกล้องเพราะว่า กะจะกินแก้เผ็ด หลังจากเสร็จภารกิจตรงนี้ก่อน อุ้ยเลอะเทอะเลยว่ะ ไม่ได้ไปชู่มาไปหา อืม อร่อยจ้ะ อืม ฟิน อยากให้เพื่อนมานั่งกินด้วยจังเลย หน้าเห็นชัดไม่ชัดยังไงบอกได้นะคะ เพราะว่า ตาบอดถ่ายเอง มันก็จะเป็นแบบ ไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ย ช่องนี้ตาบอดถ่ายเองล้วนๆนะคะ เพื่อนๆติชมได้เลยได้เลยนะคะ เราจะเน้นเสียง เราจะไม่เน้นภาพ แต่ก็ เผื่อเพื่อนตาดีเนาะ เผื่อ เอฟ ซี ตาดีอยากดูอะไรอย่างเงี้ย เพื่อนๆว่าเราจะกินหมดไหมอ่ะ อืม ลูกนี้เต็มหัวเลยเพื่อน ดูดิ นี่ อย่างนี้ถึงเรียกว่าเต็มหัว ตายอยู่ประมาณห้าตัว จากกิโลหนึ่งนะ แล้วก็เน่าไปตัวหนึ่ง ส้มตำวันนี้สั่งจาก แกร็บ มากินนะคะ เพราะว่าฝนมันตก มันไม่ได้ไปซื้อที่ร้าน ฟ้าร้องน่ากลัวมาก ฝนตกนี่จะน่ากลัวที่สุดคือช่วงต้นกับช่วงปลาย กินกันแบบยาวๆเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ขอกินแบบยาวๆเนาะ อืม สำหรับใครที่สูญเสีย จากเชื้อโรคโควิดครั้งนี้ก็ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ล่าสุดประมาณสี่โมงกว่า มีข่าว ไม่ค่อยสู้ดี ในวงการตาบอด เสียผู้หลักผู้ใหญ่ไป คุณพ่อสุทัศน์หรือคุณลุงสุทัศน์ ด้วยเชื้อโรคโควิด สิบเก้า อย่างถ้าอายุมากแล้วเนาะ เรามีโรคประจำตัวด้วย ติดเชื้อเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อน เผ็ด เริ่มเผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง แต่ละสัปดาห์นะคะ จะมีเมนูแปลกๆ หรือจะมีเมนูอะไรเดี๋ยวคอยติดตามนะคะ อร่อยดีค่ะ หอยนา เยอะแยะเลย จี้ไม่ได้ อืม เราเป็นคนที่ชอบกินตำขนมจีนมากเลยนะทุกคน อร่อยอ่ะ จะเผ็ด เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย ลืมไปว่ามีผักด้วย เป็นกระหล่ำกับใบโหระพา เผ็ด พูดไม่ออกแล้วค่ะเพื่อนเผ็ด แต่ก่อนเรากินเผ็ดนะ แต่หลังเป็นโควิด มาเนี่ย กินไม่ค่อยไหว พริกสองเม็ดสามเม็ดนี่เราจะตายแล้ว เผ็ด โอ้ยจิ้มยังไม่ออกเนาะ ดึงมันออก เข้าไปข้างในอีก เอ้ยเนาะ ออกมาแล้ว หอยหกไปแล้ว มันไหนมาหู อ้าวตาบอดหาหอย โอ้ย นี่เจอละ เชื้อโรยไม่เกาะหรอกแค่เปลือกมัน เมนูนี้ต้องเปื้อนหน่อยนะคะเพื่อน เผ็ด ไม่ใช่หอยจุ๊บนะเนี่ย อืม พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป นะคะ คลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ โอ้ย กด subscribe ด้วยนะคะ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเนาะ ทีมงานกรุ๊ปบอดพาเพลินได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ หอยก็เหลือเยอะอยู่นะเดี๋ยวเราจะจัดการกับมันต่อ ไปแล้วค่ะ